สวัสดีครับกลับมาพบกับลุงกอมนะครับดร.ศิริปัตย์มงคลอภิบาลกุลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เป็นคลิปที่2ครับต่อจากคลิปครั้งที่แล้วที่ได้มีการพูดคุยนะฮะโดยการเชิญพี่ฝนนะครับมาพูดคุยในเรื่องของความปลอดภัยแต่วันนี้ครับในเรื่องของ SMS มันมีอยู่อีกส่วนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของ Safety Promotion นะครับซึ่งใน Safety Promotion หรือการส่งเสริมความปลอดภัยเนี่ยมันมีส่วนของ Safety Training และก็เรื่องของ Safety Communication นะครับวันนี้ครับก็จะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของ Safety Communication หรือเรื่องของการสื่อสารด้านความปลอดภัยโดยได้รับโอกาสนะครับจากทางผู้จัดการสถานีไทยไลออนแอร์ของท่าอากาศยานแม่ประหลงเชียงรายนะครับเดี๋ยวตามลุงกอมไปได้เลยครับผมเรียนเชิญครับ ครับตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่หน้าสำนักงานของไทยไลออนแอร์ที่สถานีท่าอากาศยานแม่ประหลงเชียงรายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไปพบกับผู้จัดการสถานีเลยครับเดี๋ยวตามลุงกอมมาเลยครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับผมเคเคอยู่ไหมครับ อยู่นะครับขอบคุณครับผมเชิญครับ ขออนุญาตครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ขออนุญาตพี่หน่วยแนะนำตัวให้กับทุกท่านฟังด้วยครับว่าเป็นใครมาจากไหนครับผม
ครับพี่กอมครับ สวัสดีครับชื่อหน่วยครับภาคภูมิอินสามครับ ผู้จัดการสถานีเชียงรายครับสายการบินไทยไลออนแอร์ครับผม
ครับโอ้นี่นะครับพี่หน่วยนะครับก็เป็น KK นะครับ KK นี่ย่อมาจากคำว่าอะไรครับพี่หน่วย
อ่าย่อมาจากอะไรดีฮะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเห็นเรียกกัน KK ผมก็ไม่แน่ใจว่า KK คืออะไรนะฮะ
อาจจะเรียกเรียนแบบสายการบินพรีเมียมที่เขาเรียกกันใช่
อ๋อครับก็ถ้าท่านใดมีคำตอบนะฮะช่วยรบกวนบอกคุณกอมเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า KK ย่อมาจากคำว่าอะไรนะฮะถ้าเกิดตอบมาอาจจะมีรางวัลให้ท่านด้วยนะครับผมนะฮะจริงๆแล้ววันนี้ที่มาหาพี่หน่วยนะครับก็เรื่องของเรื่องคือ พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยก่อนคือสายการบินเนี่ยอย่างที่จะทราบว่าเป็นสายการบินคือสายการบินทุกสายการบินเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของมาตรฐานและความปลอดภัยอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าในส่วนของสายการบิน ไลออนแอร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสายบินที่เรียกว่าน้องใหม่แล้วกันของ low cost บ้านเรา นะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงแรกก่อนโควิดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆแล้วไม่ใช่สายการบินไลออนแอร์อย่างเดียวนะฮะที่มีความปลอดภัยคือทุกๆสายการบินเนี่ยมีความปลอดภัยหมดนะฮะเพียงแต่ว่า ท่านพี่หน่วยเนี่ยท่านใจดีให้ผมมาสัมภาษณ์ในเรื่องของการดำเนินงานความปลอดภัยของสายการบินไลออนแอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบ SMS หรือที่เรียกว่า Safety Management System นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็อยากจะมาสอบถามพี่หน่วยนะครับว่าในเรื่องของ airline ของพี่หน่วยเนี่ยไลออนแอร์เนี่ยนะครับมีการดำเนินงานในเรื่องของความปลอดภัยยังไงบ้างครับพี่
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพจแล้วก็พี่กอมนะครับที่ให้ความ อนุเคราะห์นะครับแล้วก็ให้เกียรติสัมภาษณ์นะครับก็ไม่เชิงสัมภาษณ์อาจจะพูดคุยเล็กน้อยนะครับก็สายการบินไทยไลออนแอร์นะครับก็
ครับ ครับครับฮะ
ก็เปิดบินมาได้ตั้งแต่ปี 2013 นะครับ
ครับ
ปีนี้ก็เข้าปีที่ 8 ที่ 9 แล้วครับแล้วก็
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าสายบินแล้วเนี่ยเราก็เป็นน้องใหม่ที่เข้ามาเริ่มบินนะครับแล้วก็
ครับ
พูดถึงวงการธุรกิจการบินนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่อง
ครับ
safety เนี่ยต้องถือว่าเราให้ความสำคัญ ที่สุดนะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ อย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับว่าเราก็ได้รับมาตรฐานนะครับจาก
อืม
IOSA นั่นก็เป็นสิ่งที่
ครับ
สามารถการันตีได้ว่าเราเนี่ย
ครับ ครับ
รักษามาตรฐานนะครับอย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ อืมครับเอ๊ะจริงๆแล้วก่อนอื่นต้องเรียนนี้ก่อนว่าในเพจของผมเนี่ยก็มีทั้งนักศึกษานะครับหลายๆคนที่อยู่ในการบินที่เขาสนใจมาเนี่ยจริงๆแล้วอยากสอบถามพี่หน่วยก่อนว่าพี่หน่วยนี่มาจากไหนครับพื้นฐานการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ทำงานเป็นยังไงครับ
ครับ ผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นเด็กพื้นฐานโดยคนเชียงรายโดยกำเนิดนะครับก็เรียนมัธยมนะครับ
อืม
เรียนมหาวิทยาลัยก็ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับครับ
ก็เป็นเด็กราชภัฏคนหนึ่งนะครับ จบก็
อ๋อ
major ภาษาอังกฤษธุรกิจครับคณะมนุษยศาสตร์ไม่ได้จบการบินนะครับแต่ว่า
ไม่ได้จบการบินไม่ได้จบการบิน อ๋อครับ
จุดเริ่มต้นของการ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็รู้สึกชอบก็คือตอนที่ จะจบนะครับ ก็จะมีการที่เขาเรียกว่าเป็น trainee นะครับเป็น
อืม
ฝึกประสบการณ์นะครับ ก็ได้ไปฝึก บริษัท handling แห่งหนึ่งที
อืม่
ดอนเมืองนะครับก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราชอบนะครับ เราชอบคุยกับ ผู้โดยสารโดยเฉพาะ ชาวต่างชาติเนี่ยก็จะได้เจอหลากหลายรูปแบบนะครับ หลังจากนั้นก็ หลังจากที่สำเร็จการศึกษา ก็สมัคร airline นะครับ
อืมอ๋อ
ก็ทำ airline ก็เปลี่ยน ได้ประมาณสัก 2-3 ที่นะครับจนสุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ไทยไลออนแอร์ครับ
อืม ครับอ๋อคือเมื่อกี้มีประเด็นพูดอย่างหนึ่งว่าพี่หน่วยเคยเป็นเด็กฝึกงานเหมือนกัน
ใช่ครับ
นักศึกษาฝึกงานเรื่องของบริษัทด้านการบินถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็น
แล้วตอนนี้ถ้าพูดถึงประเด็นนักศึกษาฝึกงานนะครับพี่หน่วยก็เห็นว่าเมื่อกี้เดินเข้ามามีน้องๆนักฝึกงานเข้ามาฝึกงานที่นี่เยอะมากเห็นพี่หน่วยว่ารับไม่อั้น
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมีเราส่งเสริมยังไงฮะเรื่องเด็กฝึกงานที่มาฝึกงานด้านการบินเนี่ยฮะโทษที
อ่า คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่านักศึกษาฝึกงานเนี่ย เราก็ ผมก็ถือว่าผม มีโอกาสที่จะให้น้องๆได้เข้ามาฝึกเข้ามาดู สัมผัสของจริง
ครับ
นะครับ อาจจะไม่ได้จริง 100% ทั้งหมด แต่ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ถือได้เข้าไปใกล้ที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
ก็ คือที่ว่ารับไม่อั้นเนี่ยก็คือถือว่ามันเป็นโอกาสที่ให้น้องๆได้มาฝึกมากกว่านะครับน้องๆจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเรื่องเวลาการเข้างานการ
ครับ
มีความกดดัน pressure จาก
ครับ ครับ
ผู้โดยสารเอ่ยจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากหัวหน้างานนะครับก็
ครับ ครับ ครับผม
ระยะเวลาที่ช่วงฝึก 3-4 เดือนเนี่ย ก็จะพูดกับน้องๆก่อนที่ จะสำเร็จเสมอว่าต้อง ช่วงที่ฝึกเนี่ยก็ถามใจตัวเองว่าตัวเองชอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าสิ่งที่คิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าเราทำ
อืม อืม
สิ่งไหนด้วยใจที่เรารักเนี่ย ผลงานที่ออกมาเนี่ยมันจะออกมาดีที่สุดนะครับก็ถือว่าพี่ถือว่าผม
อืม
ให้โอกาสน้องๆแล้วกันนะครับว่าไม่ได้ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ
อืม ครับ อ่า อันนี้ถามนิดนึงครับนักศึกษาฝึกงาน
นักศึกษาฝึกงานครับ
ที่เคยมาฝึกงานกับ ไลล้อนแอร์เอาไม่ว่าที่เป็นที่เชียงรายหรือที่อื่นเนี่ยนะครับมีโอกาสไหมที่จบไปแล้วมาทำงานกับ ไลล้อนแอร์
ถามว่ามีไหมมีครับ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ น้องๆที่
ครับ
ฝึกงานที่นี่นะครับก็จะ
ครับ
2-3 คนนะครับที่มีโอกาสได้กลับมาเป็นพนักงานตัวจริงนะครับก็
อืม อืมอืม
คือก็จะบอกน้องๆว่าการฝึกงานที่บริษัท ที่คุณอยากจะเข้าทำงานเนี่ย
ครับ
มีทั้ง ข้อดีและก็ข้อเสีย
อืม อืมอืม
นะครับถ้าคุณทำดีมาตลอดเราก็จะเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่คุณฝึกงานเนี่ย เฮ้ยเรา performance ดีนะเราก็อาจจะโอเคแบบ มี percentage มีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้เข้างานแต่ถ้าคุณ
อืม ครับ
ทำแบบภารกิจไม่ดีแบบขาดลามาสายทำงานไม่เรียบร้อยเราก็จะ
อืม อืม
โน้ตไปละ
โน้ตไว้แล้วจดไว้ก่อนแล้วนะ
อาจ จะติดลบไปละอย่างเงี้ยก็ใช่ใช่ประมาณนั้นครับก็ที่ผ่านมาก็มีครับน้องๆที่
ติดบัญชีไว้ก่อน อ๋อ ครับ
จบไม่ว่าจะเป็นทั้ง ราชภัฏ แม่ฟ้าหลวงที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
อืม หมายถึงมหาลัยในท้องถิ่น
ใช่ครับ
ครับแล้วที่อื่นมีไหมฮะอย่างอื่นก็คล้ายๆกันเหมือนกันใช่ไหมหลักการ
ที่อื่นก็เหมือนกันครับถามว่ามันอย่างที่ผมแจ้งก็คือว่าเราก็จะเห็นเด็กอยู่ในสายตาตลอด
ครับ ครับ อืม
3-4 เดือนที่ผ่านมาว่าเฮ้ยน้องคนนี้
ครับ
มีภาษีนะที่คุณจะโอที่จะโอเคอย่างพูดภาษาจีนได้เราโอเคเรามีไฟจีนแล้วก็
ครับ อ่า ครับ อ่าครับ
ให้คะแนนบวกบวกไปอาจจะจิตพิสัยนิดๆประมาณนั้นครับพี่ครับ
ครับ อ๋อโอเค ครับก็ฟังกันนะครับน้องๆที่อยากมาฝึกงานนะฮะไม่ใช่เฉพาะสายการบินเดียวนะฮะหมายความว่าทุกๆที่นะครับส่วนใหญ่คือก็เขาจะมีการดูนะครับว่าพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับตั้งใจทำงานไหมต่างๆเหล่านี้นะครับก็เหมือนกับมีการให้คะแนนจิตพิสัยนะฮะซึ่งหากสายการบินหรือหน่วยงานด้านการบินเปิดรับเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาเหมือนกันอันนี้ก็ใช่ไหมฮะพี่หน่วย
อืม ใช่ครับ
นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมคราวนี้กลับมาในเรื่องของความปลอดภัยก่อนพี่หน่วยจริงๆแล้ว พี่หน่วยพูดได้ไหมว่า ไลล้อนแอร์นี่ safety ต้นๆเลย
ผมจะบอกได้เลยว่า safety จ๋ามากครับพี่
จ๋าจ๋าขนาดไหนครับขอโทษที
จ๋าแบบ สุดๆสุดๆครับ
อ่า ถ้าเทียบคะแนน1 ถึง 10ขนาดไหนครับคะแนน
เอา 11ครับ
11เลยครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้นเดี๋ยวสายการบินเขาฟังอยู่เขาอาจจะหมั่นไส้ก็ได้นะหรือไงฮะ
คือผมก็อาจจะไม่ได้อวยสายการบินตัวเองนะแต่ผมรู้สึกว่า
อ่า
เรื่องสายการบินนะครับเพราะว่าเรื่องธุรกิจสายการบินเนี่ยในส่วนตัวผมผมมองว่าเราทำงานกับวัตถุกับเครื่องบินที่มีมูลค่าหลายพันล้าน
อืม ครับ อ่า
นะครับฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของคนนะครับเรื่องของ
อืม
human error อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้
อืม อ่าอ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่หมายความว่าเราจะ ป้องกันไม่ได้
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะป้องกัน เพื่อไม่ให้นำไปสู่การสูญเสียเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่ความ safety นะครับเรื่องการ
อืม
brief การอะไรต่างๆนะครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
ก็ครับ
อันนี้มั่นใจไหมเพราะว่าคือฟังดูเหมือนว่า ปลอดภัยให้ความสำคัญกับเครื่องบินผู้โดยสารคน แต่ว่าประเด็นคือว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ operate มาเนี่ย มีบ้างไหมมีบ้างไหม
ถามว่ามีไหมเหรอครับก็
เกือบเกือบหรือว่าอะไรก็ได้หรือว่ามีแล้วไม่บอกหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันมีไหมอันนี้ถามตรงๆถามตรงๆเลยครับ
ด้านถ้าเป็นด้านเครื่องบินอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับก็มีบ้างอย่างที่เห็นตามข่าวแต่ว่า
ครับ อืม อืม
มันอาจจะเกิดจาก ปัจจัยหลายอย่างที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องคนอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็น
อ่า ครับอ่า
ปัจจัยเรื่อง กายภาพด้านนอกที่เราบางทีเนี่ยอาจจะไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยครับก็มีปัจจัยหลายๆอย่างครับ
อืมอืมครับ ครับ ครับ คือตอนนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่อง safety นะครับปกติเนี่ย ถ้าพูดถึง SFS นะไอ้ Safety Management System เนี่ย
อืม
มันก็มีการดำเนินงานแบบเชิงรับ
ครับผม
พวกเกิดแล้วทำวัวหายล้อมคอกที่เรียกว่า reactive นะ proactive แล้วก็ predictive นะฮะ
อืม
จริงๆแล้วต้องถามของ ไลล้อนแอร์ก่อนครับว่าในการดำเนินงานเรื่องความปลอดภัยเชิงรุกเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเชิงรุกก่อนนะเพราะว่าถ้าเชิงรับมันก็คือเกิดแล้วก็ต้องสอบสวนรายงานไป
อืม อาๆครับ
แต่ในเชิงรุกเนี่ยนะครับในการป้องกันเหมือนที่พี่หน่วยพูดเมื่อกี้จะป้องกันเนี่ย
ครับ
ทางสายบินนะครับมีอะไรมีการดำเนินงานยังไงบ้างในแต่ละวัน operation day by day นะครับ
คือครับโอเคในแต่ละวันนะครับก็ เริ่มต้นเลยเราก็จะมีการทำ daily brief
อืม
นะครับทุกวันก่อนเข้างานนะครับ ก็จะแยกในส่วนของpassenger service นะครับก็ในส่วนของ
ฮะ
ramp service นะครับแต่
อ่า
อุบัติเหตุในลานจอดหรือว่าAir ramp side เนี่ยอาจจะมี percentage ที่จะเกิดความเสี่ยงเยอะขึ้นมากกว่าฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเพิ่ม
อืม อืม อืม
การทำ วิเคราะห์นะครับ การวางแผนวิเคราะห์นะครับที่เขาเรียกว่าการ
อืม
brief แบบ KYT เนี่ยครับก็
อืมอืมเป็นยังไงครับ KYT
KYT ก็จะเป็นวิธีการ brief เชิงวิเคราะห์นะครับที่รู้สึกว่าต้นกำเนิดน่าจะมาจากประเทศญี่ปุ่น
อ่า เดี๋ยว KYT ใช่ไหมครับ KYT นะฮะโอเคโอเคครับ
ใช่ครับ KYT ครับ
ครับครับโอเค
<laughs> โอเค
ฮะฟังก็ชัดเลย
ครับ
ฮะ
ก็เป็นวิธีการ brief แบบหนึ่งนะครับที่ประเทศที่ถือว่าเขาก็พัฒนาแล้วนะครับก็
ครับ อืมอืมอืม
เราก็นำเอามาประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็
ครับครับ
ให้พนักงานเนี่ยทำการ brief ทุกวัน
ครับคราวนี้หลักการของ
นะ
KYT ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงครับที่บอกว่าประยุกต์ใช้กับระบบความปลอดภัยของสายการบินนะครับ
ครับก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าของเราเนี่ย
อืม
ได้รับมาตรฐานนะครับ IOSA ฉะนั้นเนี่ย เรื่อง Safety เนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งฉะนั้นเนี่ยการ
อืม
KYT เนี่ยก็จะถูก brief และถูกสอนให้รู้สึกว่าเรา การทำงานในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะเป็น routine นะครับ
อืมอืม
คือทำซ้ำๆทุกวันแต่ว่า
ครับ
มันไม่ใช่ว่ามันจะ ไม่เกิด อุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดได้ฉะนั้นเนี่ยการที่
อืม ครับ
briefing การ remind การย้ำเตือนกันทุกวันเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะเป็นการซึมซับนะครับ
อืม
สร้างอุปนิสัยสร้าง safety culture ให้กับพนักงานนะครับจะได้ตระหนัก
อ๋อ ครับ
ถึง อันตรายที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราละเลยความปลอดภัยครับผม
ครับ อา เหมือนกับการแจ้งเตือนประชุมแถวตอนเช้า
ใช่
brief ก่อน
ใช่ครับเหมือนเป็นการสร้างจิตสำนึก
สื่อสารอา ครับ
สร้าง culture สร้าง
อา
นิสัยส่วนตัวให้ตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยครับพี่
อา ครับ ยังไงบ้างครับทำไงบ้างเข้าแถวพูดคุยอะไรเห็นบอกว่ามีท่องศัพท์ท่องศัพท์ด้วยจริงไหมครับเนี่ยตอนเช้าหรือยังไงเอ่ย
ก็ ท่องศัพท์ไหมเหรอครับใหม่ๆก็อาจจะท่องนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมคิดว่าเด็กก็ทำทุกวันก็คงจำได้ละก็คือในรูปแบบของ
อ๋อ อืม อาครับ
KYT ของไทยไลออนที่นี่เนี่ยโดยเฉพาะของที่เชียงรายเนี่ยเราก็จะมีแบบ
ครับ
มีstanding นะครับแล้วก็มีแบบโบชัวขนาด A3
อืม
แขวนไว้นะครับ
ครับอา
ก็จะมีเรื่อง KYT ทุกวันวันนี้อาจจะเป็นเรื่องการ
อา
จอดอุปกรณ์ในพื้นที่จอดอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะมีบีฟว่า
อื มๆๆครับๆอา อา
ถ้าคุณไม่จอดในพื้นที่ที่ให้เช่าเนี่ย
ครับ
หรือว่าจอดในพื้นที่ที่ อยู่ใน red zone เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะให้เกิดอันตรายอะไรบ้างเนี่ยก็จะเน้นย้ำก็จะ
ๆอืม
ยืนเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการ
อืมๆ
ตะโกนแบบเอ้ยอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์อะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมๆปลุกใจสร้างกำลังใจปลุกใจกันเออ
ใช่ใช่ครับก็เหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเราทำกิจกรรม safety เล็กๆน้อยๆก่อนเริ่มงานเพราะว่า
ทุกวัน
ทุกวันครับทุกวัน
ครับครับแล้วเรื่องที่บอกว่า walk ดูอะไรนะดู FOD ก่อนเพื่อเข้าทุก
ใช่ครับ
flight นี่จริงไหมครับ
จริงครับ
อืม
จริงครับ
ทำไปทำอะไรครับถามจริง
เช็ คกล้องได้ฮะ <laughs> เช็คกล้องการท่าเลยครับ
เออ <laughs> ไม่ได้เช็ค เออวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเอ่ยจริงๆ
วัตถุประสงค์เหรอครับคือ
เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยที่หลายๆที่จะจัดกิจกรรมรณรงค์ FOD นะปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่ง
ครับ
จัดกันก็จัดใหญ่โตเลย
ครับ
วันนั้นก็ FOD ก็หายวันรุ่งขึ้นก็กลับเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเนี่ย
อ่า คือการตรวจ FOD เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าFOD เนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็น ชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยแต่มัน
ครับ
สามารถสร้างความเสียหายมหาศาลให้กับเครื่องบินนะครับแล้วก็กับผู้โดยสารได้นะครับอย่างที่
อืม อืม ครับครับ
อย่างที่เราเห็นในข่าวที่ผ่านๆมานะครับก็การตรวจ
อา
FOD เนี่ยทางสายการบินไทยไลออนแอร์เราก็ทำทุกวัน
อืม
นะครับทุก flight
ทุกไฟลต์
ทุก flight ครับเรามี5 flight แล้วก็ทำก่อน flight ลง5 flight เรามีกี่
อืมอืมอืม
flight เราก็ทำทุก flight นะครับก็คือการตรวจเนี่ยก็จะเดินตรวจ
อืม อืม
หลังจาก เราได้รับ assign หลุมจอดจาก
อืม
ทางท่าอากาศยานนะครับแล้วก็จะเดินตรวจ
ครับครับ อืม
ก่อนเครื่องลง 10-15 นาที
ครับอืม
นะครับก็จะมีแล้วก็จะมีการถ่ายรูป
อืม
รายงานในกลุ่มของสถานีเพื่อ
ครับ อ๋อ
อาจจะเป็นการ cross check
อืม
ระหว่างกันว่าเราตรวจ FOD แล้วเหมือนเด็กก็จะมีการเหมือนทำงานการบ้านก็เราก็จะมีการ
อืมอืม ครับ
checklist เราผู้ใหญ่ก็จะดูว่า
อืม ครับครับ
น้องๆได้ทำตาม
ครับครับ
SOP ที่ทางสายการบินกำหนดเนี่ยครับก็
ครับครับ
แรกๆก็อาจจะดู ติดๆขัดๆแต่หลังๆ
อืม
ก็ถือว่าสนุกเด็กก็จะเดินดู
ครับ
FOD ก็เดินคุยกันอะไรไปก็โอเคครับ
อืม เดินเดินเดินคุยเดินคุยเรื่อยเปื่อยหรือว่าเดิน
เดินคุยดูอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพี่ครับ
เดิน อ๋อ ครับครับก็ดีนะครับผมแล้ว ตอนนี้ ถามตรงๆตรงนี้สถานการณ์โควิดนี่มันส่งผลยังไงกับเรื่องของการตัดงบ safety ของ airline ไหมอันนี้ต้องถามตรงๆเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าเท่าที่ผ่านมาถ้าพูดตามตำรานะบอกว่าช่วงเศรษฐกิจไม่ดีต่างๆเนี่ยนะครับมันมีผล ต่อการตัดงบเรื่องของ safety อันนี้จริงไหม
ถ้าตัดงบ safety ครับผมไม่อะแต่ถ้า
อืม
ตัด เงินเดือนนี่ก็อาจจะไม่อาจจะมีนะฮะ
<laughs> โอเค
ก็งบ
ครับ
safety คือเอาจริงๆอ่ะการใช้งบประมาณทางด้าน safety ผมว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเยอะ
อืม อืม
แทบจะไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำคือ
อืมอืม
จุดเริ่มต้นมันมาจากคนมากกว่า
อืม
จากพนักงานจากตัวพนักงานมากกว่าผมว่ามันไม่ได้ใช้ safety อะไรมากแล้วก็ยิ่งสมัยนี้นะครับมันเป็นยุคสมัยที่
ครับ อืม
ใช้สื่อนะใช้สื่อสังคมออนไลน์ใช้Facebook
อืม
ใช้
อืม
LINE แอปพลิเคชันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่จำเป็นต้อง
อืม
จัดพิมพ์อะไรให้มันเปลืองงบประมาณนะครับเอาจริงก็คือมันแทบจะไม่ได้ใช้อะไรงบประมาณอะไรขนาดนั้นครับ
ครับ ครับครับ อืมอืมครับผมครับ อีกคำถามหนึ่งครับตอนนี้อย่างที่ทราบก็คือ Lion Air เนี่ยบริษัทต้นสังกัดบริษัทแม่ใช่ไหมหรือบริษัทพ่อผมไม่แน่ใจนะอยู่ที่อินโดนีเซีย
ครับ อ่า ครับผม
ในการบริหารจัดการเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของวัฒนธรรมหรือ culture ของประเทศแต่ละชาติเนี่ย
ใช่ครับ
ตรงนี้มันมีผลกับการบริหารจัดการในเรื่องของความปลอดภัย หรือว่าเรื่องการบริหารจัดการสไตล์ของ Lion Air ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องถามนิดหนึ่งหน่อย
อืม อย่างที่พี่กอม ถามก็คือว่า culture แต่ละประเทศเนี่ย
ครับ อืม
เราทราบอยู่แล้วว่าไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างบริษัท
ครับ
บริษัทพ่อหรือบริษัทแม่ที่อินโดเนี่ยก็จะเป็น
อาๆๆ
culture ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อย่างไทยแล้วแอร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอ้เรื่อง safety เนี่ยมัน
ครับ standard มาตรฐาน
มันไม่ได้แบ่
อืม
งสีหรือว่าไม่ได้แบ่งประเทศหรือว่าอะไรผมว่า
อืม
safety เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทาง safety แต่ละประเทศเนี่ย ก็จะมีแต่ละสายการบินก็จะมี safety ของแต่ละสายอยู่แล้วก็จะมีถ้าเป็นยิ่งบริษัทที่เป็น
ครับครับ ครับครับ
Lion Group หรือว่าเป็นสายการบินที่เป็นกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีพวก
ครับผม อา
safety
ครับ
เขา
ครับ
safety corporate ที่คุมอีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ทาง management นะครับทางผู้ใหญ่ ก็คือ ไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตการณ์โควิดเรื่องเงิน budget อะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถลดหย่อนหรือว่าหย่อนประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยหรือ
ครับ ครับ
safety ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่า ยิ่งถ้าเกิด อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยทั้งเรื่อง
ครับ
budget เรื่องอะไรเนี่ยมัน
ครับ ครับ
worse ขึ้นไปอีกครับ
ครับอืมขอบคุณมากครับอีกคำถามหนึ่งเลยนะครับจริงๆจะจบแล้วนะแต่มีคำถามเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ Boeing 737 MAX ครับ Lion Air ยังมีนโยบายจะรับกลับมาบินที่เมืองไทยไหมครับ
เรื่องแผนนะครับเครื่องเข้าเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อืมครับ
อย่างที่ทราบก็คือว่า ช่วงที่มีโควิดเนี่ยแล้วก็สายการบินแต่ละสายไม่ใช่เฉพาะของไทยไลออนแอร์นะครับ ก็พยายามที่จะ ควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างที่เราเห็นก็คือการนำเครื่องคืน
ครับ
บริษัท leasing บ้างนำเครื่องคืนบริษัทแม่บ้างนะครับแต่ว่า
อืม ครับครับ
พอสถานการณ์ที่กลับเข้ามาสู่สภาวะ เกือบจะปกติแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมีแผนที่จะนำเครื่องบินเข้ามานะครับ
ครับ
อย่างในภายในเดือนนี้ก็จะมีเครื่องที่เข้ามานะครับ
อืม อืม
ก็จะเห็นได้ว่าสายการบินก็จะมีการขยับในการ เพิ่มเที่ยวบินนะครับแต่พูดถึงประเด็นเรื่อง
อืม
MAX นะครับ ก็ เท่าที่ผมทราบข่าวเนี่ยทาง FAA หรือเปล่านะครับที่ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นอะไรครับที่เขาอนุญาตให้ใช้เครื่อง
อืมครับ อืม FAA ครับ
MAX ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ
อนุญาตแล้ว
สำนักงานการบินพลเรือนของแต่ละประเทศ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ใหญ่อาจจะต้องคุยกันว่าเขาจะอนุญาตให้เอามาใช้หรือเปล่า
อืม ครับ อา
แต่ถ้าถามว่าถ้าเราได้ไฟเขียวอนุมัติให้ใช้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าสายการบินไม่รอช้าที่จะเอามาใช้แน่ๆครับ
อืม อืม ทำไมครับมั่นใจไหมว่าคนอาจจะมีความหวาดวิตกหวาดกลัวเครื่องรุ่นนี้หรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย
ผมว่า อาจจะมีผู้โดยสารบางส่วนที่เขาอาจ จะดูข่าวแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจ
อืม ครับ
หรือว่าให้ความมั่นใจกับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่า ผมว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราที่สายการบินนะครับ แล้วก็ทางบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้ากับสายการบิน
ครับ อืม
หรือว่ากับผู้โดยสารว่าเอ้ยมัน
ครับ
เราแก้ไขแล้วเรามีความ
ครับ
safety เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมโอเคครับ สุดท้ายนะครับไม่ทราบว่าพี่หน่วยมีอะไรอยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมบ้างครับในเพจของลุงกอมนะเพจผมเองเนี่ยแหละ
ครับผมก็
<laughs> แต่เรื่องความปลอดภัยนะเรื่องความปลอดภัย
ครับผม
นะอื่นๆก็ได้อื่นๆก็ได้ครับ
ก็ครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะ หาข้ออ้างไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งว่าเรื่อง safety อ่ะไม่มีสีไม่มีค่ายนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยทุกคน จุดเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ตัวพนักงานเองนะครับ ถ้าเราเป็นจุดเล็กๆที่สามารถช่วย ให้ความปลอดภัยได้นะครับ ก็จะนำไปสู่จุดใหญ่ๆนะครับ ทั้งสายการบินทั้งผู้โดยสารทั้ง
อืม
ทุกองค์กรที่อยู่ ในแวดวงเดียวกันนะครับ ก็จะทราบได้ถึงความ safety และความปลอดภัยครับผม
ขอบคุณมากครับผมนะฮะ safety ไม่มีค่ายไม่มีสีนะฮะความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จริงๆแล้ววันนี้อย่างที่เรียนทราบตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าลุงกอมก็พานะครับท่านมาพูดคุยกับ
ขอบคุณมากครับ
KK นะครับพี่หน่วยนะครับ ภาคภูมิอินสามนะครับนายสถานีของไทยไลออนแอร์ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ จริงๆแล้วก็นะครับอย่างที่เรียนทราบว่าประเด็นที่เราคุยกันวันนี้คือเรื่องของ Safety Communication ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Safety Promotion ใน SFS ก็คือเรื่องของการสื่อสารด้านความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่ทางพี่หน่วยแล้วก็ทางสายการบินไลออนแอร์ที่เชียงรายดำเนินการเนี่ยคือเรื่องของการสื่อสารนะครับในเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่เราทราบครับว่าการอบรมเนี่ยเราเรียนรู้ไปนะฮะ safety แล้วก็เรียนไปนั่นแหละแต่บางทีนะครับมันต้องมีการ remind นะซึ่งการสื่อสารตรงที่เราทำอยู่ที่วันนี้ที่ทางไลออนแอร์ทำทุกวันเนี่ย
ครับ
คือเหมือนเป็นการ remind เป็นการสื่อสารกันนะครับกระตุ้นเตือนนะครับให้พนักงานนะครับได้มีความตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะครับและส่วนหนึ่งอย่างที่พี่หน่วยบอกว่ามันทำบ่อยๆทำ ไปเรื่อยๆนะครับทำชินๆทำซ้ำๆมันจะกลายเป็นนิสัยและนิสัยเลยครับบางอย่างจะก่อให้เกิดและนำไปสู่ให้เกิดการก่อเรียกว่าสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยขององค์กรนะครับสุดท้ายครับลุงกอมก็นะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับพี่หน่วยมากนะครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่อุตส่าห์รับฟังในเรื่องของ topic เรื่องความปลอดภัยในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับลุงกอมก็พยายามหาก่อนนะครับว่าใครจะยอมให้สัมภาษณ์บ้างนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็ทำงานด้วยความปลอดภัยต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ